คือเราจะไม่โกหกเด็กว่าแบบโอ๊ยปวดท้องปวดท้องไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเด็กเขารู้นะคะอย่าคิดว่าเขาไม่รู้เขารู้นะว่าเราโกหก คือกับเด็กเล็กๆอ่ะต้องเข้าใจเด็กมากๆเราต้องไม่รีบแยกให้เขาสบายใจ ให้เขาไว้วางใจแล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆ separate เขาถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะคือเดี๋ยวมันกลายเป็น separation anxiety ขึ้นมาเออกังวลกับการพรากจากกลายเป็นยาวยาวและไปเป็นเรื่องอื่นแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเดี๋ยวเขาเริ่มไว้ใจครูเราจะคุยกับเขาให้รู้เรื่องว่าเดี๋ยววันเนี้ยพี่บีพี่ส้มส่งที่หน้าห้องนะเราจะนั่งรอที่เก้าอี้สีฟ้า ออกมาจะเห็นพี่นั่งอยู่แล้วพี่ต้องนั่งอยู่จริงๆนะคะคือเราจะไม่โกหกเด็กว่าแบบโอ๊ยปวดท้องปวดท้องไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเด็กเขารู้นะคะอย่าคิดว่าเขาไม่รู้เขารู้นะว่าเราโกหกเพราะฉะนั้นเนี่ยคุยกับเขาดีๆแบบเนี้ยดีกว่าแล้วเขาออกมาเขาเจอเราจริงๆนะคะเป็นอย่างนั้น